เกมนี้เปิดมา 2 ปีแล้วนะครับ จะ 3 แล้ว 2 ปีครึ่ง มีบั๊กที่อยู่กับเรามานานมากแล้วนะครับ เผื่อเพื่อนๆไม่ทราบ แต่หลายๆคนก็ทราบแล้วแหละ ก็เป็นกันว่าเข้าใจเป็นธรรมเนียมเลย นั่นก็คือ บั๊ก ใน Training Course หรือว่าในสนามฝึกซ้อมนะครับ แก้แล้วนะ แต่ถามว่าแก้แล้วเนี่ย มันมีแจ้งในนี้ไหม ไม่มีนะครับ จดหมายไม่ได้มีการบอก ระบุไว้ เราทราบกันเองเนาะ ผู้เล่นทราบกันเองอันนี้สนามฝึกซ้อมตอนนี้มันจะเป็น DPS จริงๆละ ไม่ต้องคูณ 10 จะเห็นว่าตัวเลขเรามันจะเยอะขึ้น ไม่ต้องตกใจแก้บั๊กแล้ว อันนี้คือบั๊กที่อยู่มานานประมาณ 2 ปีกันเลยทีเดียว ชนะบั๊กของสภาพอากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บั๊กสภาพอากาศตอนนั้นที่ผมทำคลิปเนี่ย 7 เดือนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ 2 ปี DPS เห็นไหมว่า มันเวอร์ 2,500 ล้าน ถูกไหมฮะ ตรงนี้ต่อวินาที อันนี้คือตัวเลขจริงๆที่จริงๆเลย ไม่ใช่ 250 แล้วคูณ 10 ไม่ใช่แบบ 25,000 ล้านนะครับ มันคือ 2,500 ล้านจริงๆ นี่คือตัวเลขที่ปรากฏที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เอาไป calibrate แล้วก็เอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปคูณไปหารไปลบไปละอะไรแล้ว แก้แล้วสำหรับใครที่สำคัญอ่ะ คนที่เลิกเล่น ROX ไปแล้วถูกไหมครับ แล้วกำลังจะหา ID กลับมาเล่น ROX จะไปหาซื้อ ID ตัวละคร อ้าวเฮ้ย ตัวนี้แม่งแรง อย่างของผมเนี่ย หวยโพสต์ขายสมมุตินะ เฮ้ย 2,500 ล้าน บางคนยังไม่รู้ไงเลอะมากนะ พิมพ์ขายตัวละครซบโน แล้วโชว์ DPS แค่นี้1 นาที ไม่บอกว่า DPS เท่าไหร่ ให้เขาดูอะ แล้วก็ขอดูอะไร แล้วก็ส่งให้เขาขายอย่างเงี้ย ตอนนี้จะขาย ID เราจะต้องดูดีๆนะว่าเขาแคปมาเนี่ยเป็นตอนไหน แล้วก็ขอดูล่าสุดด้วยนะครับผมบอกงี้แล้วกัน เพราะว่าผมเชื่อเลยมันจะต้องมีพลาดเอาจริงๆนะ ขายดีซื้อขายดีเนี่ย แล้วแบบเห็น DPS แม่งแบบว่าเป็นพันล้าน เป็นหลายร้อยล้านเนี่ย แล้วมันคือ DPS จริงๆ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยแล้วเลิกไปนานเนี่ย เราก็เข้าใจมาแต่เดิมว่ามันต้องคูณ 10 ไปเนี่ย เฮ้ยไอตัวนี้แม่งแรงว่ะ อะไรอย่างเงี้ย จบนะฮะ เรื่องการซิงเกิลคงไม่ได้ทำเป็นคลิป